ถ้าอร่อยไม่มีคำว่าไกล ep สาม นะครับ โจ๊กเขาวังเจ้าเก่า อันนี้กลับมาที่บ้านเกิดผมเองนะครับผม location เขาอยู่แถวแถวเขาวังราชบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม ตรงข้ามกับร้านประกอบมอเตอร์นะครับ ขายจักรยานยนต์ อ่าวิวนี้ก็คือมาจากเส้นสี่แยกเขาวังนะครับผม ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ สังเกตดีๆ วัตถุดิบคือเขาใช้ข้าวกล้องครับ ไปต้มกับกับน้ำเพื่อให้ได้เหมือนข้าวต้ม แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนมาเป็นแบบเนี้ย อันนี้ป้าเขาอธิบายให้ผมฟังนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำก็คือเอาข้าวที่เคี่ยวไว้แล้วเนี่ย จนแข็งเนี่ย มาใส่ในหม้อปรุง แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เติมข้าว แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เติมข้าว แล้วก็ใส่น้ำแล้วคนอยู่อย่างนั้นนะครับ อ่ะอันนี้คือใส่น้ำเขาจะเติมน้ำนี่คนคนผมก็ไม่รู้ว่านานขนาดไหนนะครับ แต่คือป้าเขาก็คนไปเรื่อย อันนี้คือหมูเด้งครับ ของทางร้าน อร่อยดีนะครับ ป้าเขาให้เยอะด้วย พอหมูลอยปุ๊บเขาก็จะเอามาใส่ในหม้อปรุง หลังจากใส่ในหม้อปรุงแล้วนะครับ หมูที่เพิ่งเอามาใส่เนี่ย พอมันสุกเนี่ย หรือมันเข้าที่เนี่ย มันก็จะลอยมาเต็มหน้าหม้อปรุงเลยครับ ซึ่งผมมายืนดูป้าเขาทำอยู่ โอ้โห มันเยอะมากเลยอะอันนี้สำหรับหกถุงนะครับ คือหมูมันลอยเต็มข้างหน้าเลยอะนี่ใส่เพิ่มอีก เมื่อวานผมเพิ่งมากิน วันนี้ผมมาซ้ำแล้ว นี่ของเด็ดต่อไปท้ายคลิป ขนมจีบต้องสั่ง